พี่นัทครับเราจะมาซื้อรถทัวร์กันเหรอครับไหนบอกว่าพามาดูปลา
<laughs> จะมาเหมาเอ้ยไม่ใช่พูดเล่น วันนี้มาส่งปลาบ้านลูกค้าครับอันนี้ลูกค้าเรานะครับ
อะ
คือ
ลูกค้าเราคือเชิดชัยทัวร์เหรอครับ
ใช่ครับวันนี้เราอยู่ที่เชิดชัยทัวร์แล้วนะครับโคราชครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยว่าวันนี้เราเอาปลาอะไรมาปล่อย
ปรีชาพาทัวร์
สวัสดีครับพบกับผมนัทอีซี่โค่ยนะครับก็วันนี้ผมอยู่กันที่โคราชนะฮะ แต่ตอนนี้อยู่ที่บริษัทเชิดชัยทัวร์นะครับบริษัทที่ต้องบอกว่ารถขนส่งใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับก็พอดีวันนี้มาส่งปลานะฮะต่อเนื่องมาก็คือว่ามากับปีชาก็แบบตื่นเต้นมากว่าโอ้โหมานี่ บ่อปลาก็สวยนะฮะ สถานที่ก็ กว้างขวางนะครับแล้วก็กำลังเดินดูปลาอยู่นะฮะช่วงนี้พอดีแตงกวาไปตรวจปลามานะครับก็ เขาเรียกไปขูดตรวจมาตอนนี้กำลังส่องกล้องอยู่เนาะก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาแนะนำเจ้าของบ่อเลยดีกว่าแนะนำให้รู้จักคุณบอสนะครับคุณบอสสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณบอสแนะนำตัวนิดนึงคร่าวๆครับ
ผมบอสครับ ก็เป็นรุ่นพี่สามของเชิดชัยครับ ตอนนี้ก็ มีธุรกิจของตัวเองคือจัดอีเวนต์แล้วก็ป้ายโฆษณาครับแต่ก็มาช่วยเหมือนเริ่มกลับมาช่วยดูที่อู่บ้างคร่าวๆครับ
ครับ โอเคก็คุณบอสเป็นผู้บริหารนะก็คือว่าทำอยู่หลายอย่างคราวนี้ เราวกกลับมาเรื่องปลานิดนึงผมเข้ามาเนี่ยความประทับใจครั้งแรกเลยเมื่อกี้เราปล่อยปลากันเนาะ คุณบอสต้องบอกว่าเท้าความนิดนึงคุณบอสเนี่ยไปญี่ปุ่นกับเราแล้วก็ไปจกปลาตอนนั้นก็คือเราไปกันหลายฟาร์มเนาะ
ครับ
คือต้องใช้คำว่าทั้งไปทัวร์ด้วยแล้วก็ไปจกด้วยก็มีบางส่วนที่คุณบอสก็จกกลับมาที่เมืองไทยด้วยแล้วตอนนี้คืออย่างที่บอกว่าวันนี้ปลดกักแล้วเราเอามาปล่อยแล้วก็ได้หลายๆตัวทั้ง auction มาด้วยอะไรด้วยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมแบบมาบ้านนี้แล้วสะดุดตาก่อนก็คือ บ่อไฟเบอร์
ครับ
คือตกใจว่าเอ้ยโอ้โหเล่นบ่อไฟเบอร์ถามนิดนึงทำไมคุณบอสใช้บ่อไฟเบอร์
ก็หลักๆสองเหตุผลครับคือพื้นที่ตรงเนี้ยมันขุดอะไรไม่ได้แล้วข้างล่างเหมือนเขาเดินท่อน้ำเรียบร้อยแล้วแล้วก็มันง่ายครับมันคือเอามาตั้งได้เลย
ครับ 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 อ๋อก็คือว่า ประหยัดทั้งเนื้อที่และประหยัดเวลา
ประหยัด ใช่ครับ
โทษทีกี่ตันฮะ
บ่อนี้17 ตันนะเป็น custom made มีกระจกด้านเดียว
เป็นบ่อมีกระจกด้วยนะครับก็คือ17 ตันนี่หมายความว่าไม่ใช่บ่อที่เขาขายอยู่ทั่วไป
ครับ
คือเป็นบ่อที่เขาเรียกว่าบ่อกว้างยาวให้เขาบอกเขาเรียกข้อกำหนดว่าโอเคผมมีพื้นที่เท่านี้นะทำให้หน่อย นะฮะ
ใช่ครับใช่
โอ้เขาทำช่องกรองมากี่ช่องครับ
เขาทำมา สี่ช่องครับสี่ช่อง
4ช่องเห็นตอนแรกที่เราคุยกันนี่คือว่ามันไม่ได้ทำมุดลอดใช่ไหม
มันไม่ได้มุดลอดใช่ก็คือ
อาจจะต้องให้คุณบอสพาทัวร์นิดนึงมันมีอะไรบ้างในนั้น
ได้ได้ คือตอนแรกอะผม plan ว่าจะทำเป็น
ครับ
moving bed อย่างเดียวเลย
ครับคุณบอสเริ่มที่ช่องกรองเลยฮะคุณบอสใส่อะไรบ้าง
อ๋อก็มี drum filter มี moving bed กับหินพัสมิดครับ
อ่าฮะmoving bed หินพันมิตร drum filter ก่อน
ใช่ drum filter ก่อน
น้ำเข้ามา drum filter เสร็จแล้วก็ feed กลับไป
feed กลับไปใส่ช่องmoving bed นะครับ
ครับก่อนงั้นเราก็จะเจอเขาเรียกชีวภาพอันแรก
ใช่ครับ
อันถัดไปก็คือเป็นหิน
ครับ
ใช้เท่านี้เลยโอ้
ใช่เท่านี้เลยครับ
โอเคแต่ดูแล้วที่ผมลองไปส่องดูก็เหมาะสมนะครับลองดูคุณภาพน้ำก็ได้ครับอันนี้แอมโมเนีย อันนี้ในไตรนะครับอันนี้ pH ไม่มีอะไรอันนี้ไนเตรตถ้าผมจำสีไม่ผิดอันนี้ช่อง2ซึ่งก็ถือว่าโอเคเป็นปกตินะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าปลอดภัยเนาะคือปลาก็ค่อนข้างโอเคเมื่อกี้ผมเห็นกระจกด้วย
ครับ
กระจกก็ปกตินี่ส่องดูปลาทางไหนส่องด้านบนหรือว่า
อ๋อ
บ่อยแค่ไหนดูอันไหนเยอะกัน
ก็ทั้งคู่เลยครับคือตอนเช้าตอนช่วงที่แสงเยอะผมก็ไปดูกระจกเหมือนดูตู้ปลาแต่พอตอนเย็นๆอ่ะก็เปิดไฟอะไรผมก็ขึ้นมาดูข้างบนครับ
ครับ อ๋อ ก็ถือว่าโอเคเนาะ นิดนึงตอนที่ไปเลือกที่ญี่ปุ่นด้วยกันคุณบอสจะเป็นคนที่ชอบปลาสายดำไหมคือสายดำแบบว่าแบบดำขาวดำดำมิดหรืออะไรประมาณนี้ทำไมชอบแนวนี้
ส่วนตัวผมว่าดูแล้วเหมือนเขาเย็นดีนะความรู้สึกมันสุขุมดี
สบายใจ
สบายใจใช่
ดูเคร่งขรึมสุขุมแต่แบบ น่าค้นหา
น่าค้นหาใช่
โอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสังเกตได้ดีนะได้มานั้นเขาเรียกคุมงริวในบ่อนี้นะเดิมนะมีคุมงริวนะครับมาซึคาวะบาเกะอันนี้ก็ล่าสุดก็ได้มา2ตัวแล้วก็ชิโร่อีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
ผมสังเกตเท่าที่คุยกันเนี่ยเอาที่ไปทริปญี่ปุ่นเนี่ยคุณบอสจะศึกษาเรื่องพูดง่ายว่าหาความรู้เรื่องปลา ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ มีอะไรก็จะสอบถามก็เป็นนักเลี้ยงท่านหนึ่งที่ค่อนข้างละเอียดเห็นให้อาหารวันละกี่มื้อครับ
วันหนึ่งสามมื้อ
3 มื้อ
ที่ตั้งเครื่องกับสามแต่ให้มือเองด้วยก็สองสามครั้งเนี่ย
ครับ คือจริงๆเรามีกรอบในการเลี้ยงไหมเช่นว่า ต้องการใหญ่หรือว่าต้องการให้เขามีชีวิตยาวๆหรือว่าแบบว่า ต้อง สีเช้งวับอะไรประมาณนี้
เอาเน้นผมเน้นสุขภาพมากกว่านะ
คืออยากให้เขาอยู่กับเรายาวๆ
ใช่ครับ
อ่าฮะเพราะว่าผมดูการให้อาหารแต่ว่าปลาเขาก็สุขภาพดีจริงๆนะแล้วก็ด้วยอย่างที่บอกว่าด้วยเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดมากนะผมเห็นจากพูดตรงว่าบางทีเราสัมผัสกับนักเลี้ยงเองอ่ะเราพอจะรู้ว่าโอเคปลาถ้าไปอยู่กับเขาเนี่ย ก็ปลาน่าจะมีความสุขครับแล้วก็ตั้งแต่เข้าเขาเรียกอะไรเดินผ่านเข้ามาปุ๊บเนี่ยปลาเชื่องขนาดที่ว่าก็ลูบหัวได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็ไม่แปลกใจครับว่าคือเจ้าของบ้านนี้นี่คงจะต้อง ก็เรียกเหมือนคุยกับปลาตัวเองทุกวันนะครับเมื่อกี้เราก็ไปขูดตรวจกันแล้วครับก็น่าจะตักชากอยขึ้นมาดูอันเท่าที่สันนิษฐานก็คิดว่าไข่จริงๆด้วยนะครับเพราะว่ามีเมือกมีอะไรลอยด้วยแล้ว ก็ตักขึ้นมาสุ่มอีก 2-3 ตัวนะครับ เลี้ยวมาที่แตงกวาเลยดีกว่าผลเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็เบื้องต้นเราก็วัดคุณภาพน้ำคุณภาพน้ำก็โอเคดีเยี่ยมนะคะ
ครับ
แล้วก็ถัดมาเราก็ทำการสุ่มในบ่อ3ตัว ปรสิตภายนอกไม่พบค่ะ แต่ก็มีอาการตัวแดงเล็กๆน้อยๆ มีที่ฝาปิดเหงือกเล็กน้อย
จากกอยครับ
ใช่ค่ะ น้องชากอยค่ะ บางตัวก็มีจ้ำแดงนิดหน่อย แล้วก็ดูสุขภาพโดยรวมโอเคแข็งแรงค่ะ ใช่
ดีครับบ้านนี้เขาเลี้ยง บ้านนี้เขาใส่ใจปลามากแล้วนิดนึงบอสผม อันนี้ผมดูคร่าวๆนี่กี่ตัวแล้วครับ
ตอนนี้ในบ่อ9ตัวครับ
9ในบ่อ9ตัวนะแล้วเราเอามาเติมให้อีก4นี่ก็คือประมาณเท่าไหร่นะเดี๋ยวนะ10 13ตัว13ตัวเดี๋ยวนะบ่อ17ตันรวมกอง มี plan จะเอาเข้าอีกไหม
ผมมี plan ดิครับ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะไปญี่ปุ่นกับเราเดือนหน้านี่หว่า
มี plan ดิ ครับ
ก็แล้วยังไงครับเนี่ยแล้วบ่อมันจะ
ผมเตรียมตัวรอเดี๋ยวผมทำบ่อใหม่
ฮะบ่อใหม่คุณบอสติดเชื้อแล้วครับเชื้อบ่องอกนะครับโรคนี้คนเลี้ยงปลาคาร์ฟที่เป็นกันแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นโรคที่รักษาไม่หายนะแล้วโทษทีบ่อกี่ตันเนี่ย
plan ไว้จะทำ50 ตันครับ
โอ้50 ตันด้วยโอ้โห ผมว่าญี่ปุ่นรอบนี้ก็คุณบอสบอกยิ้มแก้มปรินะฮะก็คือว่าเห็นรู้สึกว่ารอบนี้ภารกิจเราคือเราจะไปดูอะไรบ้างนะดูทีคิงให้คุณพ่อ
ครับ
ใช่ไหมว่า
ใช่ครับ
โตไปขนาดไหนแล้วถ้าใครจำทีคิงไม่ได้นะครับย้อนกลับไปดู EP เก่าๆนะก็คือว่าที่บอกว่าคุณพ่อคุณบอสไปซื้อไว้3ตัวแล้วก็ฝากเลี้ยงไว้นะมีไปดูทีคิงแล้วก็ของคุณบอสเองก็เห็นที่ถามอยู่ว่า ก็อยากจะลงบ่อดินด้วยอยากฝากด้วย
ครับ
นะแล้วก็ไม่แน่ไอ้บ่อ50ตันนั่นแหละครับก็คือว่ามองไว้เพื่อตัวนั้นเนาะ สายพันธุ์ที่อยากได้
อยากได้คิอุซุริครับ
คิอุซุริคิเหลือง
ที่เหลือแล้วก็คาเกะชิโรอุซุริ
คาเกะชิโร่โอ้โหมาสายดำอีกแล้วเห็นไหมครับสายดำคุณบอสเก็บหมดนะครับคือมันจะมีคาเกะชิโร่อุซุริชิโร่อุซุริก็คือว่าปลาชิโร่ที่เขาเรียกว่าเกล็ดเทาๆเป็นเหมือนมีเงาเนาะ
ครับ
อันอื่นนะครับ
อันอื่นก็ ฮาจิโร่ครับ
ฮาจิโร่โอ้สายดำอีกแล้วครับฮาจิโร่คือปลาดำที่ครีบสีขาวนะครับอันนี้มันจะไม่เหมือนคาราสึกอยเมื่อกี้รู้สึกเราก็เห็นคาราสึกอยตัวหนึ่งใน
มีตัวหนึ่งครับใช่ครับ
มีอยู่ตัวคาราสึกอยคือปลาดำปีนะครับมีอีกไหมโอ้โหบอกคุณบอล
คาราชิก็อยากได้ครับ
คาราชิดำด้วยปะ
คาราชิขอเหลืองๆได้ด้วย
คาราชิก็อยากได้โหเอาแล้ว ญี่ปุ่นรอบนี้เสร็จคุณบอสแน่นอนนะ <laughs> มีอีกไหมครับมีอีกไหม
คร่าวๆประมาณนี้ก่อน
คร่าวๆประมาณนี้แต่เดี๋ยวดูนะว่าไปแล้วจะได้อะไรกลับมานะครับคืออันนี้อย่าลืมติดตามชมนะคือเดี๋ยว EP เราไปญี่ปุ่นเดี๋ยวเราก็มีอีกนะรอบหน้าเขาเรียกว่ารอบไปล่าจัมโบ้โตไซนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนจะลาก็อย่าลืมนะเหมือนเดิมกด Subscribe ช่องเรานะครับแล้วก็ ตอนนี้พูดคุยกันสนุกมากเลยในกลุ่ม Easy Koi ที่เป็น LINE Open Chat นะครับกดตามไอ้ QR code นี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะมาฟาร์มเราเนี่ยง่ายๆเหมือนเดิมนะฮะ search Google Map มาที่ Easy Koi Center ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็เจอนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมขอบคุณคุณบอสมากที่เปิดบ้านให้ชมขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยสวัสดีครับ